คาถาอิติปิโสถอยหลังเป็นอีกหนึ่งความเชื่อมาแต่โบราณกาลนะครับ บุรพาจารย์ท่านกล่าวว่า คาถานี้เป็นมหาจินดามณีมนต์ ก็คือเป็นคาถาแก้วสารพัดนึก มีอานุภาพมีอานิสงส์อันไพศาล ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะครับ เป็นพุทธานุสติ คนที่สามารถจำอิติปิโสถอยหลังหรือสวดอิติปิโสถอยหลังได้เนี่ย ต้องมีความเพียร วิริยะบารมี จิตจะต้องใสใจจะต้องตั้งมั่น และเมื่อจิตใสใจมั่นแล้วเนี่ย คาถานี้มีพลังนะครับ โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าอิติปิโสถอยหลังท่องแล้วเนี่ย จำแล้วภาวนาบ่อยๆสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ เมื่อท่องแล้วก็จะแคล้วคลาดจากศัตรูหมู่มารทั้งหลาย เป็นเบี้ยแก้ให้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงหลุดพ้นไป เมื่อภาวนาบ่อยๆศัตรูบ่มิกล้ำกลาย ที่สำคัญคาถานี้จะช่วยส่งเสริมให้เป็นที่เสน่หาของเทพาอารักษ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ เมื่อก่อนคนโบราณท่านเชื่อว่าปลุกเสกกาย ก็จะส่งผลให้เกิดคงกระพันชาตรีนะครับ นอกจากนี้ อิติปิโสถอยหลังยังสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายปราบภูตผีปีศาจได้ เวลานอนต่างถิ่นต่างที่ ก็สามารถช่วยให้นอนหลับสบายวิญญาณไม่มารบกวน แก้คุณไสยมนต์ดำอัปมงคลต่างๆ แก้ดวงตกดวงไม่ดีดวงถึงฆาตแก้ได้ท่านกล่าวไว้อย่างนี้เป็นความเชื่อเฉพาะตนนะครับ หรือว่าคาถานี้ใช้ในยามคับขัน เวลาที่เกิดเหตุอันตรายไม่ทันตั้งตัวก็สามารถช่วยได้ ดังนั้น เพื่อเจริญพุทธานุสติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อิติปิโสถอยหลัง ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยผ่านพุทธคุณนะครับ ก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามจดและก็จำ ตามหลักที่สุนทรภู่ท่านได้สอนไว้ จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจด จำไม่หมดจดไว้ดูเป็นครูสอน ทั้งจดจำทำวิชาให้ถาวรอย่านิ่งนอนรีบจดจำหมั่นทำเอ่ย ก็ต้องท่องกันนะครับเบื้องต้นก็จดไว้ก่อน แล้วก็ท่องจำ เมื่อจดแล้ว ท่องจำแล้วเราก็ท่องก็ภาวนาบ่อยๆเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่เรานะครับ ติวาคพะโทพุทธ นางสานุตมะวะเทถาสัต ถิรสามะธรรมสริปุ โรตะนุตอะ ทูวิกโล โตคสุ โนปันสัมนระจะชาวิต โทพุทธสัมมาสัมหังระอะ วาคพะโสปิติอิ เรื่องนี้เป็นความเชื่อเฉพาะตนนะครับ เป็นมนต์เป็นคาถาสำหรับเข้าถึงพุทธานุสติได้เป็นอย่างดี